เพราะว่าจริงๆถ้าเราเป็นคนที่มั่นใจอยู่แล้วว่าเราทำงานเอกชนมันตอบโจทย์เราเนาะมันคือชีวิตเรา แต่เราก็เข้าใจว่าคนที่เขามาพูดกับเราก็เป็นญาติเรานี้เขาก็ต้องหวังดีกับเรา แต่ว่าหวังดีของเขาคือต้องไปรับราชการแต่ถ้าเรามั่นใจว่างานเอกชนของเราเราชอบเรา โอเคตอนเกษียณไม่ได้มีบำเหน็จบำนาญเหมือนรัฐบาลแต่เรามั่นใจว่าเราสามารถหาเงินได้เยอะแล้วเราไปต่อยอดมันก็อาจจะได้เยอะกว่าไอ้เงินบำเหน็จบำนาญก็ได้ถ้าเราไม่ได้รู้สึกว่า insecure อะไรเลยเราก็อาจจะฟังเขาแล้วก็เข้าหูซ้ายทะลุหูขวาไม่จำเป็นต้องอธิบายหรือว่าแก้ตัวหรืออะไรก็ตามแต่หรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะแต่ถ้าเรามีความรู้สึกว่าแบบเอ๊ะทำไมถึงเรายังรู้สึกว่าที่เราแบบรู้สึกอยากจะพยายาม convince เขาเพราะลึกๆเรายังคิดหรือเปล่าว่าเอ๊ะงานราชการมันดีมันมั่นคงอย่างที่เขาพูดหรือสองฉันไม่ชอบงานราชการเลยอย่าเอามายัดใส่หัวฉันมันอาจจะมีทั้งสองมุมมุมที่ว่า เพราะเราคิดว่าจริงๆงานราชการมันดีนะตอนเกษียณมันเป็นอย่างที่เขาบอกอันเนี้ยก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะงานบริษัทเอกชนเรามันอาจจะไม่ security เหมือนงานราชการหรือเปล่าอาจจะเป็นมุมนี้หรือเปล่านะอันนี้ข้อที่หนึ่งหรือข้อที่สองอาจจะเป็นมุมที่ว่า ฉันชอบแล้วเนี่ยงานเอกชนเนี่ยอย่ามายุ่งกับชีวิตฉันอย่า มาทำให้ฉันแบบว่าสั่นคลอนแล้วฉันก็ไม่ชอบระบบราชการเลยอะไรเงี้ยอาจจะเป็นหนึ่งในสองนี้เนาะ
อ่าใช่
คุณเอ็มก็ต้องไปคิดดูอ่ะอันนี้ รู้อะไรก็ไม่เท่ารู้ตัวเอง <laughs> ต้องไปคิดเองว่าเพราะบางทีตอนนี้คุณเอ็มก็ยังอาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเอ๊ะเพราะอะไรถึงเดือดร้อนกับสิ่งที่เขาพยายาม จะบอกเรา